สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณิศากันนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงวันที่ 3-9 มีนาคมนี้ค่ะ สำหรับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับค่าเดินทางหรือว่ายวดยานพาหนะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าต่อภาษีรถยนต์ประจำปี หรือว่าทำประกันภัยต่อพรบพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเตรียมการเงินค่าใช้จ่ายส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะคะและอีกเรื่องหนึ่งในช่วงนี้คุณอย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาดเลยนะคะ เพราะว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดค่ะ เพราะมันจะกลายเป็นหนี้ศูนย์นะสิคะ แล้วเวลาคุณไปทวงนะ นอกจากจะไม่ได้คืนแล้วนะยังต้องทะเลาะกันด้วย ไม่คุ้มกันเลยทีเดียวค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ช่วงนี้คุณจะต้องระวังพวกแก๊ง call center หรือว่ามิจฉาชีพในทุกรูปแบบนะคะ บางทีคุณได้รับ SMS เข้ามาว่าได้เงินคืนค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นข้อความจากธนาคาร คุณจะต้องเช็คดูให้ดีก่อนนะว่าต้นทางอ่ะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าธนาคารจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นหน่วยงานเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีลิงก์อะไรมาให้เราคลิกเพื่อไปต่อนะคะ ถ้ามีลิงก์มาเนี่ยอย่าพลาดไปคลิกทีเดียวเนาะ เพราะเดี๋ยวเงินของคุณจะถูกดูดไปหมดบัญชีนะคะ ทางที่ดีคุณจะต้องมีสติให้มากๆ เช็คให้ดีก่อน ก่อนที่จะคลิกอะไรอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ และเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปสถิตร่วมกับดาวอังคารที่กำลังได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ แปลว่ามีกำลังมากๆเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคุณจะรู้สึก hyper บ้าพลัง อยากลุกขึ้นมาทำงานไฟลุกโชนเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เมื่อมีอารมณ์ในการทำงานแบบนี้แล้ว คุณก็ลุยให้เต็มที่เลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยเรื่องสวยๆงามๆนะคะ คุณสามารถที่จะจัดโปรลดแลกแจกแถมให้เต็มที่ไปเลยนะคะ อย่างวันนี้นะ 3 เดือน 3 คุณก็ขึ้นมาจัดโปร 3 เดือน 3 กับเขาด้วยนะคะ จะได้มีออเดอร์เข้าเยอะๆ ขายดีๆ ปังๆ รวยๆ กันเลยค่ะ ในส่วนของมงคลเสริมนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้อาจารย์อยากแนะนำให้คุณบูชา องค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราชนะคะ ท่านเป็นพญานาคที่สถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะคะ นี่ของอาจารย์เองนะคะ ยังอยู่ในกล่องอยู่เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูใกล้ๆนะคะ องค์วิรูปักโขนี่ก็มีพระพักตร์ที่งดงามมากๆเลยนะ แล้วก็นี่จะเป็นขนาดองค์เล็กลอยองค์นะคะ ที่คุณสามารถจะตั้งบูชาที่บ้านหรือไว้ในรถก็ได้นะคะ พญานาคเนี่ยท่านเป็นเทพแห่งโภคทรัพย์โภคสมบัตินะ เวลาที่คุณบูชาท่านและนึกถึงท่านเนี่ยสามารถอธิษฐานขอพรในเรื่องทรัพย์สมบัติโชคลาภเงินทองนะคะ ให้ได้สมหวังดังใจมีความสุขค่ะ ในส่วนของความรักนะคะสำหรับท่านที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าคุณควรมาโฟกัสที่การทำมาหาเงินนะคะ ช่วยกันปั๊มเงินก่อนดีกว่า พอมีเงินใช้จ่ายแล้วอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันและกันช่วยกันทำงานนะคะ ในส่วนของคนโสดในช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอย่าบริหารเสน่ห์ให้มากนักนะคะ จะได้ไม่ต้องปวดหัวค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีอาการเหมือนคนที่ ฮอร์โมนเปลี่ยนนะคะ อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายอย่างเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็คือมีโอกาสเป็นได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลใจของตัวเองให้ดีนะคะ อย่าหงุดหงิดง่ายขี้บ่นใจน้อยหัวเสียอย่างเงี้ย เพราะมันจะทำให้คุณไม่มีความสุขแล้วคนรอบข้างก็ไม่มีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นหันมาทำตัวเองให้อารมณ์ดีจิตใจผ่องใสดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์ได้อีกในโอกาสหน้า และพบกับทีมโหราศิษย์ฟันธงได้ในทุกๆสัปดาห์ กับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์แบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ